เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เด้อบัดนี้ถีบแน่เด้อ ถีบน้องสาวแน่
บ่
ป้า ย่านบ่อิ่ม
ย่านบ่อิ่มเลย
หน่วยเดียว
นี่ละ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาว มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วทางช่องสาวปูนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวปูนาบ่ได้ไปขายหมากโมเนาะ ไปขนหมากโมหั้นแหละ แต่ว่ามาฮอบแลงก็สิได้มาแจกหมากโมตามคำขอของ FC FC มาอุดหนุนหมากโมสาวปูเนาะพ่อแม่พี่น้อง อื่นหมดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวปูขอกราบขอบใจ FC หลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยได้เหมาหมากโมอุดหนุนหมากโมสาวปูเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวปูขออวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปู 10 เท่าขอให้กลับคืนเพิ่น 100 เท่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็สิไปยายเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ มื้อนี้สาวปูก็สิได้ไปแจกอันไปแถวฮอบใต้ฮอบกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ เด้อเด้อ ซีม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  โอ้ยเนาะ เอามาห้องมากินหมากโมเด้อ โอ้ย FC เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
กินหมากโมน้ำมัน
แดงจ้ะ
FC น้องปูนาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
แดงเข้มคักอีหลีนี่
อันนี้จุดที่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่สิได้ลงใต้อีกเนาะ ลงใต้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ พี่น้องสิเอาหมากโมลงใต้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะบัดนี้ มา บัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮอดใต้เลยเด้อบัดนี้ ลงมา ลงมา ไหวละพันมา
โอ้ย บ่มีเงินนางเลย
เอาลูกลูกลูก กินฟรี กินฟรีมาดิ FC มาแจกให้
เออ ค่ะ
เอาลูกลูกลูก
ลูกค่ะ
ไปเลย เพิ่นก็กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ กินข้าวฮอบเช้าหรือฮอบเที่ยง
ฮอบเที่ยง กำลังมาแต่เนี่ยค่ะหมูแดง
ได้หลายบ่อ่ะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มันซุ้ม อันนี้คือซุ้มซนซุ้มแซวอยู่คุ้มใต้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
มอนมีดมาให้แด่ อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
โดย
บ่ทำนาให้พร
ค้าขายง่ายมือก็ให้ขึ้นเด้อ
โดย
ปีใหม่ หาร่ำหารวย
ให้ร่ำให้รวย มื้อนี้เพิ่นอวยพร FC นะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินหมากโมเด้อ
บ้านแม่วนา
กินกิน แซ่บบ่ยาย
มากิน มาจากเอา
หวานขนาดนั้นไหม มาเด้อ มาเด้อ น้องไผ่จับหมากโมเนาะพ่อแม่พี่น้อง อุ้มหมากโม บ่อนได้จุดซุมรวมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ห้องมาเลยเนาะ จักสิอยู่สุดเฮือนใดบัดนี้ อันนี้คือลงใต้สุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้สิลงมาแจก ลงมาแจกให้ผู้สาวส่ำน้อยนะพ่อแม่พี่น้อง ผู้สาวส่ำน้อยได้อยู่ทางใต้เนาะ ผู้สาวห่มใต้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ กำลังเสร็จกระโตก
โมหน่วยเดียวได้โมเลยสุกนี่
สุก ร้านรับประกันได้ โอ้ย ย่านหญ้าบ่ได้กินเนาะ ผู้ไปนำมาแต่เฮือนลาวพุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ ป้า
โมนี่
บักโมเป็นอะไร
เม็ดเด้อ ก้อนขี้ยมนี่
โอ้ย หวานอยู่ดอก
หวานอยู่ดอก มาพี่อัน
คือของ FC ที่ฝากมานำเฮาวันนี้ เฮาก็เอามาให้ชุเจ้ากินวันนี้ ขอบมกขอบใจเพิ่นนะแม่วันนี้
เออ ขอบมกขอบใจเด้อ นี่ มองมอกมองมอกก้นยุ่มเด้อ
โอ้ยเนาะ เอาให้พรเพิ่นดีๆ นะกว่า เอาให้พร
ให้พรยาย ยายสิเป็นผู้ผ่าได้ดิ
โอ้ จับมีด
เออ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ได้ช่วยชูกันอยู่เด้อ พี่น้องเอ้ย
ขอบใจ
ยายนี่แหละเป็นผู้เว้า ยายนั่งอยู่นี่
ยายเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่เด้อจ้ะ
อ่ะ ผู้นี้สิลงมือผ่าได้ไหมเนี่ย
ลงผ่าได้นี่
อ่ะ ผ่า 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 <laughs> ข้างทำอิฐเนาะ ที่สปูมาแจกนะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ผ่ากับผ่าลำเอียงโพด
อ้าว เอียงก็เป็นน้ำแผ่นในก้นมันเนาะ ก้นมันเอียง
มึงว่าก้นบิดแต่มันก็สุกเลยฮะ มันสุกเสมอเลยฮะ
กูบ่ได้ติว่ามันบ่สุกนะ
ลูกหลานเอ้ย มากินหมากโมเด้อ น้ำยายเด้อ
โมฟรีนะแม่
หมากโมฟรีได้
มีผู้หญิง
มาแจก เออ นางปูกับนางเพียงแหละ
นางลุง น้องไผ่เนาะ นี่คือของ FC ของสปูฝากมานะพ่อแม่พี่น้อง
โมเด้อ
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
โดย โดย
เอ้ย
อ่ะ ที่เอาบุญเต้
อิ่มก็กิน
อ่ะ ผู้สาวสาวน้อยผ่าบักโมเองเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เด้อ ที่น้องสาวแน่
บ่ ยันบ่อิ่มเลย หน่วยเดียวในหลายคนนี่
โอ้ย บ่ได้มีดมาเนาะ
อ่ะ ซิม ซิม เป็นอะไรยาย
คือแป้บวชนะ
เบิ่ง
หวานหวาน ผมขอบใจเด้อ หวานเลย
หวานเลย
ผู้สาวสาวน้อยเพิ่นกินหมากโม พ่อแม่พี่น้อง
แซ่บเนาะ
แซ่บ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องสิได้ไปต่อได้บัดนี้เนาะ มาฮอดคุ้มใต้สุดแล้วบัดนี้
<laughs>
บัดนี้นะพ่อแม่พี่น้อง มาฮ้านแม่ค้า บัดนี้มาแจกโมให้เพิ่นกินเนาะ ฮ้องมาเด้อ หมากโมเด้อ ยาย ยาย เอา
เจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเข่า วิธีเพิ่นผ่าโมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อ มากินหมากโมฟรีเด้อ ของ FC มาฝากนี่ แจกฟรี กินฟรีนี่
อวยพรเพิ่นได้ไหม
สาธุ เพิ่นร่ำเพิ่นรวย เฮงๆ เด้อ ปีใหม่นี่ มาชะมะเล็กน้อยเด้อ เทื่อหน้าให้ได้แจกอีก
เทื่อหน้าอีก แจกเด็กน้อยพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยังมีรอบสองอีก
บัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สิขึ้นไปให้สาวบนเนาะ หมากโม ขึ้นเอาไปให้อยู่เทิงเหนือพุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ นั่นแหละ ฮ้องเพิ่นมาเนาะ บัดนี้เพิ่นสิขึ้นมาถ่าเตียงเนาะพ่อพี่น้อง ไปเบิ่ง รถนะ ที่แม่สบู่มาทางนี้แหละ สาวกุ้งเพิ่นสิอยู่เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเล่นกัน สบายดีพี่น้อง อันนี้สาวกุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่เฮือนเนาะ อันนี้คือของ FC เนาะ ของ FC ฝากมา
ขอบคุณ
หมากโมก็เอามาให้เพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่
ขอบใจเด้อ ที่เอาหมากโมมาให้ก็ได้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เลย
มือลอย
มือเพิ่นลอยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เพิ่นก็ยังสักไม้คันเท้าเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่
ลอยเบิดมือเบิดแข้งขาเลยเนาะ
ลอยเลยเฟืองหนึ่ง
ลอยเรื่องข้างหนึ่งเลย
เออ ขาก็ลอยข้าง
อันนี้ปากก็มึนนะ ลางเทื่อก็เป็นมึน
สรุปแล้วมันอยู่ข้างหนึ่งนี่แม่
แบบข้างหนึ่งนี่ตายเบิดแล้ว เหลือแต่ข้างเดียว ใช้งานได้แต่ข้างเดียว
ใช้งานได้แต่ข้างเดียว พ่อแม่พี่น้อง สิได้เอาหมากโมไปให้สาวเข่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปให้อยู่เฮือนเพิ่นไปเลยเนาะ ให้เพิ่นกินกับสาวกุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาน้ำเข้ามาเลย ควาย โอ้ ไปไหนเนี่ย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอกล่าสาวลาว อยู่เฮือนบ่เนาะ บ่อยู่ พ่อแม่พี่น้อง เมือปะ เพิ่นบ่อยู่ปะ เมือปะ เมือบ่อยู่ บ่อยู่ เฮาเอาเมือได้หมากโมเลย
ก็คนมันดุอะค่ะ
เอา
อันนี้เบื้องหลังเลย เบื้องหลังของสปู
ข่อยเอาหมากโมให้สาวเข่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือของ FC ฝากมาเนาะ
โอ้
กินกับสาวกุ้งเด้อ คนละเพื่อน
เออ สาวกุ้งคือการอยู่เฮือนเหมือนเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ กับบ่ได้ซื้อของมันแต่โดนแล้วเนาะ ซื้อตอนนั้นหน่วยเดียว
ซิมเบิ่ง
บ่มีเงิน
คันมันหวานเลยกะไปซื้อเอา
บอกนี่ เรียกมันหวานแถมอีก
หวานแล้วก็แถม
เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ให้กินเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ของขวัญวาเลนไทน์จากสตูนาแหละนี่
นี่คือของขวัญนะพ่อแม่พี่น้อง ครั้งทำอิดที่เคยเอาของขวัญไปให้นะพ่อแม่พี่น้อง
เห็นได้ปะเนี่ย ถ้าปั่นสาวกุ้งเนาะ เฮาก็สิแชทหาสาวกุ้งพี่น้อง
คนละเพื่องหรือว่าให้ลาวส่ำนี้บ่
เออ เอาปาดเอาแต่หัวมันก็พอ
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปสาวปูก็ได้หยุดไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หากคลิปสาวปูผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี